วันบันเทิงมาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม จะเรียกว่าเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่แท้จริงก็คงจะไม่ผิดนั่นแหละค่ะสำหรับสาวฝนศนันธฉัตรที่เจ้าตัวตัดสินใจเรียนปริญญาตรีใบที่ 2 ด้านกฎหมาย เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยโดนเกรียนคีย์บอร์ดคอมเมนต์ในด้านลบอยู่บ่อยๆจนเจ้าตัวอยากจะเอาเรื่องของกฎหมายมาใช้จัดการเกรียนคีย์บอร์ดนั่นเองเลยค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราไม่ใช่คนแรกในสังคมที่โดนไม่ใช่แค่ในหมู่นักแสดงนะคะ คนทั่วๆไปก็เจอเรื่องนี้แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูแลตัวเองยังไง ทุกคนจะถามว่าวิ่งไปหาตำรวจดีไหมโพสต์ลงโซเชียลได้หรือเปล่า ถ้าแคปรูปเขาบอกว่าคอมเมนต์นี้ไม่จริงเราจะโดนอะไรไหมมันคือความไม่รู้อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันโดนหนักมากเลยแล้วฉันดูแลตัวเองยังไงได้บ้าง ก็เลยตัดสินใจว่าไปเรียนเลยดีกว่า ตอนนี้คือเขากลัวหนูแล้วเขาไม่กล้าคอมเมนต์ตอนนี้คอมเมนต์ negative หายไปเลย
ในฐานะของผู้กำกับและนักเขียนบทภาพยนตร์สายฮาน้ำตาซึมอย่างพิงลำพระเพลิง รู้สึกดีใจที่หนังเรื่องหลานม่าได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 15 เรื่องที่เข้ารอบรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 ในสาขาของภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม เจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ถือเป็นการจุดความหวังครั้งใหญ่ให้กับคนในวงการหนังไทยเลยล่ะค่ะ
โอ้โหปลุกไฟมาก คือหลานม่าเข้าชิงนี่ ผมรู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยหมุดหมายหนังไทยมันเริ่มมาแล้ว ถึงแม้ว่าหนังผมจะไม่มีโอกาสได้ไปไกลเท่านั้น หรือจะไปได้ไกลเท่านั้นนะครับ ผมรู้สึกว่ายินดีมากๆ และผมอยากให้คนไทยเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยชื่นชมหนังไทยด้วยกันเองเถอะ มันเป็นกลิ่นของความหวังนะครับ หลานม่าคือความหวังจริง ๆ มันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคต ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ต้องมารอลุ้นไปพร้อมกันแล้วล่ะค่ะว่าหลานม่าจะฝ่าด่านติดเป็น1ใน 5 ได้หรือไม่ 17 มกราคมนี้รู้ผลนะคะ บิ๊กบอสของ Change 2561 อย่างฉอดสายทิพย์และเอสวรฤทธิ์ที่มีเด็กๆในสังกัดทั้งหนุ่มๆพิทเบฟเดอะซีรีส์และสองสาวลูกหมีสัญญาจากแอฟแฟร์รักเล่นกล พร้อมขยายฐานแฟนคลับทั้งไทยและ inter fan ทั่วโลกเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าการขยายฐานนั้นมาพร้อมกับดราม่าต่างๆในโลกโซเชียลที่มีประเด็นมากมาย ซึ่งในฐานะของผู้บริหารจะรับมือกับเรื่องราวแบบนี้อย่างไรไปฟังกันค่ะ
ถ้าโดยส่วนตัวพี่นะพี่ไม่ค่อยมีความหนักใจหรือจะต้องคิดว่าฉันจะต้องทำยังไง
พี่ไม่ได้มีแผนกับการรับมือ
เช่นสมมุติว่ามันมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องเด็กเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
เราก็แค่คุยกับเด็กว่า
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเรื่องจริงหรือเปล่าทำไม่ดีหรือเปล่า ถ้าทำไม่ดีก็แก้ไข
ใช
ใช่ไหม่คะ ถ้าทำดีแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล
คอมเมนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบมันเป็นคอมเมนต์ที่หวังดีกับตัวน้องๆศิลปินซึ่งก็เป็นเด็กในค่ายอยู่แล้วอ่ะจริงๆแล้วเป้าหมายเราเหมือนกันพี่แค่ต้องแยกแยะ แล้วก็ทางน้องๆแฟนคลับก็อาจจะต้อง ให้ความเรียกว่าเข้าใจพวกพี่ด้วยว่าบางอย่างอันเนี้ยถ้าเหมาะสมพี่เห็นว่ามันถูกต้องพี่ทำแน่นอน
6 กุมภาพันธ์นี้ค่าย GDH พร้อมส่งภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกของปี ให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วนะคะ กับ Flat Girl ชั้นห่างระหว่างเรา ภาพยนตร์ดราม่า Coming of Age ที่นำแสดงโดยเอินเอินฟาติมา แฟรี่กิรณา บอยปกรณ์อาโปวชิรกร กับการถ่ายทอดเรื่องราวของกลุ่มคนที่อยู่ในแฟลตเดียวกัน แต่ชีวิตกลับต่างจึงเกิดระยะห่างระหว่างเรา งานนี้นักแสดง confirm เลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อบอุ่นหัวใจอย่างแน่นอนค่ะ
โฟกัสนะคะเรื่องของชนชั้นฐานะโอกาสความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บางทีเราอาจจะไม่ได้มองด้วยความที่หนูเป็นตัวละครตอนแรกหนูก็ไม่ได้มองอะค่ะแต่ว่าพอเรา step out ออกมาเราก็เออใช่มันก็จริงอะพอในโลกความเป็นจริงมันมีคลาสไม่เท่ากันจริงๆอะนอกจากนั้นก็มีทั้งเรื่องของครอบครัว เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยค่ะที่จะเป็นอุปสรรคให้กับทุกๆตัวละครก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยตัวละครด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนฝากไปติดตามกันในภาพยนตร์วันที่
อืมใช่ค่ะ
6 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์แฟลตเกิร์ลชั้นห่างระหว่างเราเข้าฉายวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะ